ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆนะคะ พักยก 24 จบครบทุกๆเรื่องมวยนะคะ มี มวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะคะ การเงินมั่นคง 100%น้องแบ๊วการันตีค่ะ add ID มาไว้เลยนะคะ จดไว้นะคะ @pk24 @pk24 พักยก 24 พักยกผู้สนับสนุนรายการนะคะ
ไม่เคยเสียดายเวลาที่พยายาม
น้องแบ๊วศึกมวยไทยพันธมิตร สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 4 กันยายน 2566 ถ่ายทอดสดช่วงที่ 1 ที่ช่อง JKN นะคะ เวลา 18:15 นาทีเป็นต้นไปนะที่เวทีมวยกองทัพอากาศ ส่วนช่วงที่ 2 ติดตามชมได้ทาง Facebook หรือ YouTube กลุ่มพลังใหม่ค่ะ ก็เอาแบบสไตล์หนูเลยนะคะ รวดเร็วรวบรัดรัวๆเลยนะคะ เร็วดี คู่ที่ 1 นะคะ เป็นการชิงแชมป์ประเทศไทยรุ่น 154 ปอนด์นะคะแลมโบ้มรัตนบัณฑิตเจอกับยอดคมประตักซินบีมวยไทยนะคะ มารู้จักแลมโบ้มรัตนบัณฑิตกันค่ะมุมแดง เป็นนักชกอายุ 33 ปี น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ ก็วัดส่วนสูงวัดได้ 174 เซนติเมตรนะ เป็นมวยมาจากศรีสะเกษค่ะ ผ่านการชกมวยมา 116 ครั้งนะ ก็ค่อนข้างดีนะ เป็นมวยครบเครื่อง ซ้อมที่เพชรปตอค่ะ พิกัดชกวันนี้ 147 ปอนด์นะ วันนี้ชั่งได้ 147.8 ก็ลด 0.8 นะคะ ก็เจ้าเพชรปตอหรือ J Power รูปสมุยหรือเพชรโพขาวนะ ก็เป็นแลมโบ้มอรัตนบัณฑิตคนคนเดียวกันนะ วันนี้เจอกับยอดคมประตักซินบีมวยไทยยิมนะคะ ก็ชิงแชมป์กัน เป็นมวยครบเครื่องนะ มุมน้ำเงิน เมื่อเช้าชั่งได้ 148.2 นะ ต้องลด 1.2 ลดเยอะหน่อยนะคะ ก็เป็นเจ้ายอดคมประตัก ศักดิ์สุริยาชอโคยูฮะอิซูซุหรือว่ายอดคมประตักไก่ย่าง 5 ดาวยิมนะ ก็เป็นมวยคนคนเดียวกันค่ะ ไลฟ์สไตล์การชกของมุมแดงนะคะ เจ้าแลมโบ้ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องแข้งขวานำต่อยหมัดฟันศอกคว้าคอล็อกรัด ยัดไส้แรงเตะตัดขาดีบู น้ำหนักนี้แก้มือได้นะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะเป็นมวยสูงยาวฝีมือจัดจ้านขวางหน้าแทงสู้สาดแข้งสกัดรุนแรงหมัดศอกแรงรวดเร็วนะคะ มาดู3ไฟล่าสุดก่อนตัดสินใจค่ะ มุมแดงนะคะ เจ้าแลมโบ้มอรัตนบัณฑิตเคยแพ้น็อกยก 2 เจ้าคมอาวุธ FA กรุ๊ปมา แล้วก็ มาแพ้น็อกยก 3 ให้กับไทสันแฮร์ริสันมาที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีนะล่าสุดก็ มาแพ้คะแนนมาฟุต ตูปิเยฟนะคะ ที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีค่ะ ก็3ฟอร์มล่าสุดก็แพ้รวดนะคะ ก็ฟอร์มทำไม่ค่อยดีแต่เขาชกแต่กับนักชกที่แบบ นักชกฝรั่งไง ก็อาจจะแบบ มัน หนูในความคิดหนูนะหนูมองว่าไม่เป็นไรไงเพราะว่าฝรั่งบางทีเจอฝรั่งเก่งๆเขาก็บู๊ดุดันไงลำหนักลำข้นอย่างเงี้ยแล้วก็คนไทยก็แพ้ง่ายนะส่วนมุมน้ำเงินนะคะก็เคยชนะคะแนนโลโบภูเก็ตไฟท์ขับมานะคะแล้วก็มาแพ้คะแนนแสนพลสอสมหมายล่าสุดนะคะมาชนะคะแนนเซอร์เก้คูริบา ที่ราชดำเนินนะคะวันนี้ก็ชิงแชมป์กัน กับเจ้าแลมโบ้มอรัตนบัณฑิต หนูก็แล้วแต่พวกพี่ๆชอบนะคะเพราะว่าเป็นมวยแบบดังทั้งคู่นะคะหนูก็เชียร์ไปที่แลมโบ้มอรัตนบัณฑิตค่ะจะเป็นฝ่ายได้แชมป์นะคะ วันนี้มาเกิดค่ะฟันธง คู่ที่2ยังเป็นคู่ชิงแชมป์135 ปอนด์อยู่นะคะน้ำพองน้อยสอสมหมายเจอกับเพชรสิริ ชัยนะคะเดชเพชรสีทองเจ้าน้ำพองน้อยสอสมหมายเป็นนักชกอายุ 26 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตรนะคะเป็นมวยมาจากน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะการผ่านมวยค่อนข้างดีค่ะ100 ครั้งเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะทำการฟิตซ้อมที่สอสมหมายบางกะปิน้ำหนักปล่อยๆของเขาอยู่ที่ 62 กิโลนะคะเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 127 ไม่เกิน 136 ปอนด์ค่ะวันนี้ชกพิกัด 135 ปอนด์เมื่อเช้าชั่งได้ 135.4 นะก็ลด 0.4 ค่ะ ส่วนเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองนะเป็นนักชกอายุ 24 ปีส่วนสูง 173 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะการผ่านมวยเป็นรองนะ 60 ครั้งก็เป็นมวยเข่าค่ะทำการฟิตซ้อมที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมก็ น้ำเลี้ยงดีทั้งสองนะคนนึงเป็นมวยคนจัดคนนึงก็ค่ายใหญ่นะคะน้ำหนักปล่อยๆของน้ำเงิน มุมน้ำเงินนะเป็น 65 กิโลค่ะเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 136 ปอนด์ไม่เกิน 143 ปอนด์นะคะวันนี้ชกที่พิกัด 135 ปอนด์ก็ไม่ใช่เวทของเขาลดลงมานิดหน่อยนะเมื่อเช้าชั่งได้ 132.6 ค่ะ ก็ชั่งน้ำหนักขาดนะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือเจ้าเพชรศิริชัยปราบไพลีผู้กองหยัดนะคะก็ อุดมสุขหรือศิษย์สองพี่น้องนะเป็นนักชกคนเดียวกันค่ะมุมแดงนะเป็นมวยสูงยาวแข้งขวาโต้แรงขวางหน้าดันหน้าแทงแรงลึกเดินติดดีปลายแข็งแกร่งแข็งแรงนะน้องชายลำน้ำพองส่วนน้ำเงินนะเป็นมวยขวาเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดล็อกลัดตีขวางหน้าบู๊ดุดันตื้อดีศอกอันตรายปลายแข็งแกร่งนะคะก็น้ำเลี้ยงดีซ้อมที่ PK อีกคนนึงก็เป็นมวยคนจัดนะคะแต่หนูก็ยังเชื่อมั่นในฝีมือของเจ้า น้ำพองน้อยนะคะการผ่านมวยเป็นต่อนะน้ำเงินเป็นรองนะแค่60 ครั้ง มุมแดงนะเคยชนะคะแนน2ฝั่งโขง FA Group มาแล้วก็ แพ้คะแนนเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินล่าสุดนะคะมาชนะคะแนนเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะก็เคยชนะน็อกยก3เจ้าฟ้าคะนองเพชรบ้านบึงมาแล้วก็มาแพ้น็อกยก3ให้กับฮารุนบังหมัดคลองตันล่าสุดนะคะมา ชนะน็อกยก5ซุปเปอร์แบ็กสสต้อย8 ริ้วนะคะก็หนูมองว่า เขาดูแบบ ช้ากว่าชอบไปที่มุมแดงค่ะน้ำพองน้อยค่ะ ดูจากฟอร์มการชกของเขาที่ ชกกับซูเปอร์แบ็กวันนั้นก็ไม่มีอะไรนะก็ชอบไปที่น้ำพองน้อยจะได้แชมป์นะคะฟันธงค่ะคู่นี้มั่นใจค่ะ คู่ที่3รองคู่เอกนะคะ เสือขาววินอุบลวันนี้เจอกับเพชรชัยนาท สิทธิ์กำนันเหน่งนะคะ ก็มารู้จากมุมแดงค่ะเจ้าเสือขาวก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะก็ฉายแสงไว้ ดีค่ะก็ แจ้งเกิดไว้หลายๆครั้งนะหนูก็รู้จักเขา ช่วงหลังๆที่ชนะมา ก็ติดตาหนูก็แปลว่าเป็นมวยเก่งนะคะเป็นนักชกอายุ 18 ปีค่ะส่วนสูง 174 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะการผ่านมวยค่อนข้างดีนะ 78 ครั้งเป็นมวยซ้ายมวยฝีมือครบเครื่องนะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่วินอุบลจังหวัดอุบลราชธานีค่ะน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลนะคะน้ำหนักที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 116 ปอนด์ไม่เกิน 127 ปอนด์นะคะพิกัดชกวันนี้ 120 ปอนด์ก็อยู่ในเวทของเขานะเมื่อเช้าชั่งได้ 120.6 ก็ลด 0.6 ค่ะ เจ้าเสือขาววินอุบลนะหรือเจ้าเสือขาวเดชเพชรสีทองหรือเบนซ์99 สาย 1ก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะส่วนมุมน้ำเงินนะเป็นนักชกอายุ 26 ปีค่ะก็เป็นมวยรุ่นพี่นะตัวเตี้ยกว่าหนานะ 167 เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะการผ่านมวยเป็นรอง 60 ครั้งนะเป็นมวยเข่าค่ะก็ทำการฟิตซ้อมที่ศิษย์กำนันเหน่งจังหวัดชัยนาทน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลค่ะเวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่ 119 ไม่เกิน 127 ปอนด์นะวันนี้ก็ชกในพิกัดของตัวเองทั้งคู่นะ 121 ปอนด์ วันนี้เจ้าเสือขาวต่อให้ 1 ปอนด์นะคะ ไลฟ์สไตล์การชกของมุมแดงนะเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายขวางหน้าแทงดีนะกำลังสดกำลังห้าวนะคะโชว์ฟอร์มไว้แสงออกเลยนะคะส่วนมุมน้ำเงินนะเป็นมวยรุ่นพี่เป็นมวยเข่าบู๊เดินจับตีเข่ารัดเหนียวลูกขยันดีหมัดศอกคม ก็ ถ้าออกบ่อยๆดีนะคะก็สีเสื้อเก่าเขาน่าจะอะไรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะคะมาดู3ฟอร์มล่าสุดก่อนตัดสินใจค่ะ เจ้าเสือขาวนะเคยชนะคะแนนโรเบิร์ตสอมงคลการช่างที่ศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็มาแพ้คะแนนกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะที่ศึกมวยไทยพันธมิตรล่าสุดนะคะมาชนะคะแนนกิตมณีสวนจากคาเฟ่ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรค่ะ ส่วนมุมน้ำเงินนะคะก็เคยชนะคะแนนลำพูนชัยแก้วสำริดที่ศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็มาชนะคะแนนเลอพงแก้วสำริดล่าสุดนะคะมา ชนะคะแนนช่วยชาติซูมารูนฟาร์มนะที่ศึกเจ้ามวยไทยค่ะคู่นี้หนูชอบที่เจ้าเสือขาวนะคะดูสดใสกว่าค่ะฟันธง คู่เอกของรายการนะคะก็เป็นการชิงแชมป์ว่างประเทศไทย 122 ปอนด์นะฉัตรพลอยสอภูลสวัสดิ์วันนี้เจอกับเพชรศิลาวออารุชานะมุมแดงฉัตรพลอยสอ ภูลสวัสดิ์นะเป็นนักชกอายุ 25 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรเป็นมวยมาจากกรุงเทพนะคะการผ่านมวยค่อนข้างดีนะ 81 ครั้งแต่วันนี้เป็นรองนะเรื่องการผ่านมวยเป็นมวยฝีมือครบเครื่องค่ะทำการฟิตซ้อมที่แสงมรกตน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 59 กิโลนะคะเวทที่ชกรับเก่งของเขาอยู่ที่ 121 ไม่เกิน 130 ปอนด์ค่ะวันนี้ชกที่พิกัด 120 ปอนด์ก็ชั่งได้ 121 ปอนด์ก็ต้องลด 1 ปอนด์ค่ะ ส่วนเพชรศิลาวออรุชานะ เป็นนักชกอายุ 19 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตรสูงกว่านะ เป็นมวยมาจากอุดร การผ่านมวยดีกว่านะ 100 ครั้ง เป็นมวยซ้าย มวยฝีมือครบเครื่องค่ะทำการฟิตซ้อมที่วออรุชา อุรชา หรืออรุชานะ พิมพ์มาแบบนี้นะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่วออรุชา น้ำหนักเป็นปล่อยอยู่ที่ 58 กิโลนะ วันนี้ ชกพิกัดเก่งของเขาอยู่ที่ 119 ปอนด์ไม่เกิน 127 ปอนด์นะ วันนี้ก็ชกที่เวทของเขาทั้งคู่นะ 120 ปอนด์ค่ะ เมื่อเช้าชั่งได้ 121 ปอนด์เท่ากันก็ลดคนละ 1 ปอนด์ มุมแดงนะ เป็นมวยฝีมือครบ เครื่องครบคล่องหลากหลายเข้าออกรวดเร็วการผ่านมวยดีนะ เป็นน้องชายฉัตรเพชรนะ ส่วนเจ้า มุมน้ำเงินนะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้าย เข่าในไล่แขนฟันศอกแรงเหลี่ยมหักเทดีหนูมองว่า มุมน้ำเงินช้ากว่าหน่อยๆนะ มาดู3ไฟล์ล่าสุดก่อนแล้วค่อยตัดสินใจแล้วกันค่ะ คู่นี้แล้วจะชอบเลยค่ะ พอๆกันนะคะ ก็เบียดเสียดสูสีกันค่ะ ออกใครก็ได้ มุมแดงนะเคยชนะน็อก ยก 4เจ้าแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวที่ศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็มาชนะคะแนนแก่นพิทักษ์นาย่าปาร์ควิวที่ศึกเจ้ามวยไทยล่าสุดนะมาชนะคะแนนฤทธิเดชชอวิมลสินที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ก็โชว์ไว้สดใสนะ3ไฟรวดชนะรวดเลยนะคะ ส่วนมุมน้ำเงินนะ เจ้าเพชรศิลาวออรุชา ก็เคยชนะคะแนนแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์มา แล้วก็มาชนะคะแนนเสาโทออัจฉริยะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะ วันนั้นแลดูเสาโทไม่ค่อยสู้เลยนะ ล่าสุดนะคะมา แพ้คะแนนให้กับดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่นะ วันนั้นป้องกันแชมป์รุ่น 122 ปอนด์ก็ แพ้ไปนะคะ วันนี้ออกชอบไปที่มุมแดงค่ะ เก๋ากว่า สำหรับทีเด็ดมวยพันธมิตร4คู่วันนี้นะคะ ก็เก่งทุกคนนะคะน่าเล่นทุกคนเลือกได้เลยค่ะ ก็เบียดเสียดสูสีออกใครก็ได้นะคะ วันนี้เดายากค่ะ สำหรับหนูหนูก็ชอบ คู่ที่1ออกชอบไปที่มุมแดงนะแลมโบ้ แอบคิดว่าจะเป็นฝ่ายชนะนะ เพราะแพ้มาเยอะแล้ววันนี้น่าจะมาเกิดจะได้เป็นฝ่ายสวมเข็มขัดนะ ส่วนคู่2ออกชอบไปที่น้ำพองน้อยก็ตามเล่นมาตลอด ส่วนคู่3นะออกชอบไปที่เสือขาวนะ สดบทเก่าแน่นอนค่ะ ส่วนคู่ที่4ฉัตรพลอยจะได้เป็นผู้คาดเข็มขัดแชมป์ค่ะ เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบ การวิจารณ์มวยของหนูนะ ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสนับสนุนพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการหนูด้วยนะคะ วันนี้ก็มวยเดายากนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ หนูก็เดาไปตาม เชิงตามที่หนูชอบนะคะ